ปลวกกินไม้อยู่ใต้กระถางมดก็มีครับ ทำยังไงดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดปลวกกำจัดมด ด้วยวิธีง่ายๆเลยครับ ของใช้ในบ้านเรือนของเรา นั่นก็คือนี่ครับพริกสดๆแบบนี้ครับ สามารถนำมากำจัดปลวกกำจัดมดได้ด้วยนะครับ เพราะว่าในตัวพริกก็จะมีความเผ็ดความแสบความร้อนอยู่ในตัวนะครับ เวลาเราฉีดพ่นน้ำยาของเราลงไป โดนตัวปลวกหรือว่าตัวมดนะครับ จะทำให้มันตาย หรือว่าถ้ามันไม่ตายมันก็จะหนีไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำน้ำยากำจัดปลวกกำจัดมด ด้วยพริกสดๆแบบนี้ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมากำจัดปลวกกำจัดมด นั่นก็คืออย่างแรกพริกสดๆแบบนี้นะครับ ตัวพริกก็จะมีความเผ็ดความแสบความร้อน เวลาฉีดพ่นไปโดนตัวปลวกตัวมดจะทำให้มันตายนะครับ หรือว่าถ้ามันไม่ตายมันก็จะหนีไปนะครับ อย่างที่สองก็คือมะกรูดครับ เราจะใช้มะกรูดเนี่ยนะครับ เป็นตัวช่วยในการกำจัดปลวกกำจัดมด เพราะว่าผิวมะกรูดจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นนะครับ แล้วก็จะมีสารส้มอยู่ในตัวนะครับ อย่างที่3ขาดไม่ได้ก็คือหอมหัวแดงนั่นเองครับ หอมแดง1หัวนะครับ ก็จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำยากำจัดปลวกกำจัดมดด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับพริกสดๆเราใส่ไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราตำครับตำพริกสดๆให้แตกนะครับ เราตำพริกเพื่อให้มันคายความเผ็ดความร้อนออกมานะครับนี่ครับตำแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราใส่มะกรูดลงไปครับ มะกรูดนี่เราจะเอาแต่เนื้อด้านนอกนะครับ ตรงผิวมันนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันจะอยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับ เวลาเราบีบอย่างนี้มันออกมาครับ สารของมะกรูดก็คือสารส้มนั่นเองครับนี่ครับ สารกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นนั่นเองครับออกมาเลยครับ แล้วก็หั่นประมาณกะเอาครับ ประมาณเนี้ยครับ1ลูก เสร็จแล้วเราก็ตำครับ นี่ครับเมื่อเราตำเสร็จแล้วเราก็ใส่หอมหัวแดงลงไปครับหอมแดงลงไป ตำไม่ต้องแตกละเอียดนะครับ ตำพอให้มันแตกก็พอครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มา ใส่น้ำลงไปครับ ลงไปในครกของเรานี่แหละครับ น้ำนี่เราก็ใส่พอประมาณนะครับถ้าเราทำเยอะเราก็ใส่ส่วนผสมเยอะๆนะครับแต่ถ้าเราทำน้อยก็พอประมาณครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากรองครับ กรองเอาแต่น้ำมันนะครับ นี่ครับ เทลงไปเลยครับแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราฉีดพ่นนะครับมันจะไม่ได้ไปอุดตัน เครื่องฉีดพ่นหรือว่าป๊อกกี้ของเรานะครับ ส่วนผิวแบบนี้เราก็นำไป ราดรด ตรงที่ ต้นไม้หรือว่าต้นพืชผักสวนครัวของเราได้นะครับสามารถกำจัดมดกำจัด แมลงได้ด้วยนะครับใต้ดินหรือว่าบนดินนะครับ นี่ครับเราก็จะได้น้ำยากำจัดมดกำจัดปลวกของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้เราใส่ นี่ครับน้ำยาลงไปครับ น้ำยาล้างจานลงไป3หยด ประมาณนี้ครับ แล้วก็คนเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับความเผ็ดความแสบความร้อนกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น อยู่ในนี้หมดเลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำใส่ในป๊อกกี้ไปฉีดพ่น ตรงที่มีปลวกมีมดด้วยกันเลยนะครับ เสร็จแล้วปิดฝาเขย่าอีกทีครับ นำไปฉีดพ่นตรงที่มีปลวกมีมดด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูสิครับ ฉีดพ่นลงไปเลยนะครับน้ำยาของเราครับ ไม่ถึง1นาทีรับรอง ปลวกมดตายเรียบแน่นอนครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับให้เราฉีดน้ำยาของเราลงไปแบบนี้ครับเพราะว่าตัวปลวกมันอยู่ด้านในนะครับมันลงไปแล้วครับตอนนี้ครับ น้ำยาของเราก็จะซึมลงไปสู่ ตัวปลวกที่อยู่ด้านล่างนะครับทำให้ปลวกตาย หรือว่าแน่นิ่งไปเลยนะครับ โอ้โห ดูสิครับมดทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับฉีดพ่นลงไปเลยนะครับน้ำยาของเรา จะทำให้มดแน่นิ่งไม่กระดุกกระดิก แบบนี้เลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆครับการทำน้ำยากำจัดมดกำจัดปลวกครับ นี่เห็นไหมครับไม่ถึง1นาทีครับ ตายเรียบเลยครับ มดไม่กระดุกกระดิกนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไปนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ตายสนิทจริงๆครับ ไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำน้ำยากำจัดปลวกกำจัดมด ด้วยพริกสดๆของใช้ในบ้านเรือนของเราในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ